สวัสดีครับ พบกับจันบอย Channel เรื่องราวข่าวกีฬาที่นำมาเล่าวันนี้ เป็นเรื่องของบ้องข้าวหลามพาซวย เพราะตอนนี้ทั่วทั้งเอเชียต่างพากันจับพิรุธตู้เย็น หรือเหงียนถิบิ๊กเตรียน ว่าแท้จริงคือหญิงหรือชาย แต่เอาเข้าจริงๆมาขนาดนี้แล้ว ยังจะมีใครเชื่ออีกว่าตู้เย็นเป็นผู้หญิงกันอีก ยกเว้นแฟนบอลเวียดนามที่หน้ามืดตาบอดอวยคนของตัวเองกันเข้าไป แล้วยังบอกอีกว่าปีหน้าจะมาล้มไทยด้วยนะ ไม่รู้ว่าแค้นอะไรทีมเรานักหนา หรือเพราะว่าทีมไทยของเรามีแต่คนชื่นชม ก็เลยออกลูกอิจฉาก็ไม่รู้ได้ แต่กับเวียดนามเราก็เป็นคู่แข่งทางด้านกีฬามาแทบทุกประเภทอยู่แล้ว เพราะเวียดนามเองเขาก็มั่นใจว่าเรื่องของกีฬาเขาก็ดีพอที่จะแซงไทยได้ กลับมาเรื่องของตู้เย็นกันต่อ หลังจากที่ทีมวอลเลย์บอลเวียดนามชุดใหญ่ เอาชนะเบลเยียมชุดจิ๋วไปได้ในศึกชาเลนจ์คัพ 2024 เวียดนามก็เฮลั่น แล้วบอกว่าพวกเขาเอาชนะทีมที่เคยเอาชนะไทยมาได้ ซึ่งเอาเข้าจริงๆ ถึงเบลเยียมจะแพ้ แต่โค้ชทีมเบลเยียมก็ยักไหล่ no สน no care เพราะว่าเขาเอาเด็กดาวรุ่งมาร่วมแข่งขัน หาใช่ทีมชุดใหญ่ไม่ แต่ถึงอย่างนั้นแฟนเวียดนามก็กระดีกระดาอยู่ดี ก็ทำไมล่ะชนะก็คือชนะ เรื่องราวมันยังไม่จบแค่นั้น เพราะแฟนวอลเลย์บอลทั่วทั้งเอเชียต่างข้องใจว่า นักกีฬาทีมเวียดนามที่ตบเอาตบเอาอย่างตู้เย็นเนี่ย เป็นผู้หญิงจริงหรือเปล่า ทำไมร่างกายกำยำยังกับผู้ชาย วงแขนกล้ามเป็นมัดๆ คือถ้าเราจะมองสรีระของตู้เย็นจริงๆ ก็จะเห็นว่าแม้แขนจะเรียวเล็ก แต่กล้ามเนื้อชัดเจนมาก มันคือแขนของผู้ชายชัดๆ รวมไปถึงมีลูกกระเดือกใหญ่กว่าแอดซะอีก ที่สำคัญที่คนสงสัยทำไมตู้เย็นไม่สวมกางเกงแบบเดียวกับนักกีฬาคนอื่นๆ ที่สวมกางเกงแบบรัดรูป แต่ตู้เย็นใส่กางเกงแบบผู้ชายที่คล้ายกางเกงบอล ก็เลยงงว่าชุดนักกีฬานี่สามารถสั่งตัดให้เป็นพิเศษ หรือกลัวว่าจะใส่กางเกงรัดรูปแล้วข้าวหลามจะโผล่แฟนวอลเลย์บอลทั้งเอเชียต่างเรียกร้องให้มีการตรวจเพศของตู้เย็น แต่จนแล้วจนรอดก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ซึ่งในอดีตที่ผ่านมา พอจะถึงทัวร์นาเมนต์ระดับนานาชาติทีไรตู้เย็นไปต้องถอนตัวทุกครั้งไป อ้างว่าเจ็บบ้างละ สภาพจิตใจไม่พร้อมบ้างละ จนในที่สุดครั้งนี้ในทัวร์นาเมนต์ชาเลนจ์คัพ 2024 ตู้เย็นก็มาเปิดตัวชนิดที่ว่าเป็นกระแส เพราะตบเอาตบเอาจนทีมอื่นท้อ แต่ถึงตู้เย็นจะโหดขนาดไหน แต่ในระดับนานาชาติเวียดนามก็ยังไม่ดีพอ ที่จะได้เข้าไปเป็นตัวแทนเพื่อแข่ง VNL ในปีหน้าอยู่ดี เพราะแพ้ให้กับเช็กในรอบรองชนะเลิศ 3-0 เซต แต่ถึงแม้จะแพ้ในรอบรอง เวียดนามก็ยังได้ชิงที่ 3 กับเบลเยียม แล้วเอาชนะไปได้ จนแฟนเวียดนามเฮลั่นบอกว่าเรากลับมาแล้ว แต่ก็ยังมีโอดครวญว่าทีมเวียดนามเล่นดีขนาดนี้ทำไมยังมีแต่คนด่า โถแม่เจ้าประคุณรุนช่อง ที่เขาด่าไม่ใช่เพราะว่าเวียดนามเก่งเกินหน้าเกินตา แต่เขาด่าเพราะความไม่โปร่งใสในตัวตู้เย็น แม้ว่าแฟนวอลเลย์บอลทั่วเอเชียจะเรียกร้องให้มีการตรวจเพศตู้เย็น แต่ทาง AVC หรือสมาพันธ์วอลเลย์บอลเอเชียบอกว่าไม่สามารถทำได้ เพราะจะเป็นการละเมิดสิทธิส่วนบุคคล ส่วนข้อกังขาอะไรก็ไม่ต้องพิสูจน์เลยว่างั้นสินะ โดยข่าวจากทางเวียดนามอวยตู้เย็นฉ่ำบอกว่าตู้เย็นนั้นเป็นนักกีฬาหญิง ย้ำนะครับเขารายงานว่าเป็นนักกีฬาหญิงที่มีร่างกายแข็งแกร่งกว่าผู้ชายหลายคนเสียอีก แข็งแกร่งกว่านักกีฬาหญิงทางฝั่งยุโรปเสียด้วย ทั้งๆที่มีเสียงเรียกร้องให้ตรวจเพศ แต่ทางสมาคมวอลเลย์บอลเวียดนามก็ยังไม่สนใจ แถมยังออกมาปกป้องบิ๊กเตรียนเสียอีก แฟนวอลเลย์เวียดนามก็เช่นกัน ไม่มีใครตะคิดตะขวงใจเลยว่าตู้เย็นเป็นหญิงหรือชาย ทั้งๆที่คนทั่วเอเชียกังขา ถึงจะปิดบังถึงจะปฏิเสธการตรวจเพศอย่างไร ชาวเน็ตก็ไปขุดหลักฐานมาแชร์กันในโลกออนไลน์ ทั้งการที่ตู้เย็นไปเล่นวอลเลย์บอลระดับท้องถิ่นในรายการอะไรไม่ทราบได้ แล้วมีคลิปตอนเธอกระโดดตบบ้องข้าวหลามสั่นกระเพื่อมชัดเจน พอตบเสร็จตู้เย็นก็ยิ้มแบบอายๆ ไม่รู้ว่าอายเพราะตบใส่คู่แข่งที่อ่อนชั้นกว่าแรงเกินไป หรืออายเพราะบ้องข้าวหลามสั่น จะบอกว่าเป็นแค่กางเกงขยับก็ไม่ได้ เพราะภาพมันชัดเจนว่ามีดุ้นอะไรบางอย่างสั่นไหวอยู่ข้างใน หรืออีกเหตุการณ์หนึ่งในตอนที่ให้สัมภาษณ์ เสียงก็โคตรแมนไม่เหมือนเสียงผู้หญิง มันเหมือนเสียงของสาวประเภท2แอปหญิงอะไรประมาณนั้น และล่าสุดกับกางเกงเจ้าปัญหาที่ตู้เย็นใส่ลงแข่ง คงจะประมาณว่าใส่รัดรูปแบบเพื่อนร่วมทีมคนอื่นก็ไม่ได้ เดี๋ยวคนจะคิดว่าพกข้าวหลามมากินระหว่างแข่ง ก็คงต้องรอดูกันต่อไปว่าความลับของตู้เย็นจะเป็นความลับไปได้อีกนานแค่ไหน เพราะถ้าไปแข่งในระดับโลกมากกว่านี้ยังไงก็ต้องไม่พ้นการตรวจเพศ ไม่ว่าจะตรวจฮอร์โมนหรือตรวจแบบอื่นๆ สักวันก็ต้องโดนอยู่ดี ยกเว้นว่าตู้เย็นจะถอนตัวไม่ไปแข่งขันระดับนานาชาติแบบที่เคยทำมา ถ้ามั่นใจว่าเป็นผู้หญิงก็ตรวจไปจะได้จบ ที่ไม่ตรวจก็มีอยู่2เหตุผลคือ 1. เขาเป็นผู้ชายกับ 2. เธอคือผู้หญิง แต่ take ฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนที่ผิดกฎของวงการกีฬา แต่แอดว่าน่าจะเป็นเหตุผลแรกมากกว่านะ วันนี้ก็คงมีข่าวมาเล่าสู่กันฟังประมาณนี้ เอาไว้พบกันใหม่กับจานบอยชาแนล สวัสดีครับ